วันนี้จะพา เดินทางไปที่สวนนะครับนี่นะครับสระบ้านโคกโฮนะครับหนอง เป็นสระประจำหมู่บ้านนะครับ เลยศูนย์มาเข้า ในบ้านจะเป็นสระนะครับขนาดใหญ่นะครับน้ำเต็มแล้วนะครับ ครับ ถนนที่เราจะเดินทางต่อนะครับ ฝนตกเมื่อคืนนะครับ ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถนนเส้นนี้ยังไม่เคยทำสักทีนะครับ ชาวบ้านก็ อาศัย เดินทางเก็บเกี่ยวผลผลิต ทางการเกษตรก็อย่างนี้แหละครับ นี่ก็เป็นอีกสระอีกลูกนะครับ ตรงนี้จะใช้เป็น แก้มลิงนะครับสระลูกนี้ บรรยากาศนะครับ ทุ่งนา <coughs> ตัวนี้จะเป็นทางแยกนะครับ ตรงไปจะไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับเราเลี้ยวขวาครับ บรรยากาศนะครับ ชมบรรยากาศ ตอนเช้าหลังฝนตกครับ สวยงามมากอากาศเย็นสบายนะครับ ข้างทางก็จะมีแต่ยูคาลิปตัสนะครับ ต้นยูคาจะเยอะนะครับ ฝั่งซ้ายมือเราจะเป็น โคกหนองนานะครับ3 ไร่นะครับ ของ ชุมชนโคกงูนะครับ <coughs> งามบ่เขาอ่ะ เลี้ยวขวานะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกทีนะครับ เป็นทุ่งนา ล้อมรอบนะครับ ฝั่งขวาก็จะ ปลูกมันสำปะหลังนะครับฝั่งนี้รื้อไปแล้วนะครับ หยุด ข้าวปีนี้สวยนะครับ น้ำเยอะข้าวสวย นาโคกสบายครับ นี่ปลูกยูคานะครับแปลงนี้ ถึงแล้วครับนี่ครับแปลงของเราฝั่งซ้ายมือนะครับ เริ่มจาก เมื่อกี้นี้นะครับลืมบอก ดูสภาพแปลงโดยรวมครับ นี่ครับฝั่งซ้ายมือเป็นแปลงของเรานะครับจะมีทางไปอย่างนี้นะครับ <coughs> นี่ครับ ฝั่งซ้ายที่เป็นป่านะครับจะเป็นแปลงสวนป่าของเรานะครับ ตัวนี้จะเป็นป่าไผ่นะครับสวนไผ่นะครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ ขวาก็จะเป็นทุ่งนานะครับ ซ้ายก็จะเป็นป่าสวนป่านะครับ นี่ครับ บรรยากาศสวนป่า แล้วก็ด้านล่างเราก็จะทำนานะครับ1 ไร่นะครับ แปลงข้าวเหนียวหอมภูพานนะครับแปลงนี้ นี่ครับ ก็จะมาถึง สามแยกนะครับ แยกขวานี้จะไป เข้าโคกกลางนะครับ แยกซ้ายนี้ก็ เราจะแยกไปทางซ้ายนะครับจะเข้าโคกงูนะครับ นี่ครับแปลงของเรา มีแต่ป่าล้อมรอบนะครับ ข้าวก็มีแต่ป่าล้อมรอบนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่เป็นถนนหลักนะครับนี่เส้นหลัก เราจะเข้าสวนแล้วนะครับ นี่ทางเข้านะครับ บรรยากาศทางเข้านะครับ นี่ครับ จะมี ริมคลองนะครับ คลองเก็บน้ำนะครับคลองไส้ไก่นะครับแล้วก็ ทางเข้าสวนนะครับ มีร่องคลอง ส่งน้ำไปเรื่อยๆนะครับ เป็นร่องคลอง ขึ้นมาด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะมีสระนะครับ ตัวนี้เป็นสระนะครับ บรรยากาศไปก่อนนะครับ สองฝั่งนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสระอีกลูกนะครับนี่ครับสระอีกลูก จะมีสระทั้งหมดอยู่2ลูกนะครับ มีเตาถ่านนะครับ <coughs> สำหรับเผานะครับ นี่จะเป็นอีกสระลูกหนึ่งนะครับ ลูกใหญ่อันนี้เป็นของกรมพัฒนาที่ดินนะครับ สระลูกนี้